ตอนที่หนึ่ง ประกันภัยเพื่อคนไทย สู้ภัยการเกษตร เกษตรกรไทยคือรากฐานที่สำคัญของระบบเศรษฐกิจไทย ด้วยบทบาทของการเป็นผู้ผลิตสินค้าเกษตร และด้วยศักยภาพของเกษตรกรไทย ทำให้ประเทศไทยได้ชื่อว่าเป็นแหล่งผลิตสินค้าเกษตรที่มีความหลากหลาย มีคุณภาพ ได้มาตรฐาน และเป็นที่ต้องการของตลาดโลก สร้างเม็ดเงินเข้าประเทศจากการส่งออกสินค้าเกษตรไปยังต่างประเทศ โดยความอุดมสมบูรณ์ของทรัพยากร ทำให้ประเทศไทยได้ชื่อว่าเป็นครัวของโลกที่มีความอุดมสมบูรณ์ แต่ที่ผ่านมาเกษตรกรไทยยังคงต้องเผชิญกับความเสี่ยงในด้านต่างๆ ที่ส่งผลกระทบต่อรายได้และความมั่นคงในชีวิตอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ ไม่ว่าจะเป็นความเสี่ยงจากความผันผวนของราคาและตลาด ความเสี่ยงทางการเงินจากภาระหนี้สินที่พอกพูนเพิ่มขึ้นทุกวัน ความเสี่ยงทางด้านสาธารณสุขและวิกฤตเศรษฐกิจที่เกิดจากการแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า ในปัจจุบัน ความเสี่ยงทางด้านผลผลิตที่มีต่อปริมาณและคุณภาพของผลผลิตทางการเกษตร ซึ่งยากที่จะคาดการณ์ล่วงหน้า และยากที่จะหลีกเลี่ยงผลกระทบที่จะเกิดขึ้น สาเหตุหลักที่ทำให้เกิดความเสี่ยงดังกล่าว มาจากสภาพอากาศที่มีความแปรปรวน ไม่ว่าจะเป็นอุทกภัย ภัยแล้ง ฝนทิ้งช่วง ลมพายุ อากาศหนาว ลูกเห็บตก ศัตรูพืช และโรคระบาด การเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศ หรือภาวะโลกร้อนที่กำลังเกิดขึ้น ยิ่งเป็นตัวเร่งให้เกิดความแปรปรวนของสภาพอากาศได้บ่อยขึ้น รุนแรงขึ้น และส่งผลกระทบในวงกว้างมากขึ้น ล้วนแล้วแต่จะทำให้เกษตรกรไทยได้รับผลกระทบ ผลผลิตเสียหาย ไม่ได้คุณภาพตามที่ต้องการ สูญเสียรายได้ และสร้างภาระทางการเงินจากหนี้สินที่เพิ่มขึ้น เพื่อรับมือกับความเสี่ยงทางด้านผลผลิต กระทรวงเกษตรและสหกรณ์ได้ดำเนินนโยบายเพื่อช่วยเหลือพี่น้องเกษตรกรไทย ผ่านโครงการบริหารจัดการน้ำที่มีประสิทธิภาพ และการบริหารจัดการพื้นที่เกษตรเชิงรุก เพื่อช่วยลดผลกระทบ รวมไปถึงการออกมาตรการช่วยเหลือ และเยียวยาเกษตรกรผู้ได้รับผลกระทบ ในรูปแบบของเงินชดเชยความเสียหาย เพื่อเป็นค่าต้นทุนการปลูกขั้นพื้นฐาน เช่น ค่าพันธุ์ ค่าปุ๋ย เป็นต้น นอกจากนี้ยังได้เร่งสร้างระบบประกันความเสี่ยงทางการเกษตร เพื่อช่วยแบ่งเบาภาระจากเกษตรกร เป็นเครื่องมือในการบริหารความเสี่ยงภัยในการทำการเกษตร ทั้งหมดนี้เพื่อสร้างภูมิคุ้มกันและยกระดับรายได้ให้กับเกษตรกรไทยอย่างยั่งยืน